ไปเป่าป้า
ไป
ไป Happy birthday
to you
พัดลม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะลูกร้องเลย
เดี๋ยวให้ยายเป่า
เป่าอ่ะยายเป่า
ยายเป่าสิ
อธิษฐาน
แล้วก็อธิษฐาน
อธิษฐานกันเร็ว
เป่าเลยครับ
เอาเลยอ่ะเป่าเป่าพร้อมยายยายเป่าพร้อมเฟิงอ่ะ
เป่าเลย เป่าเล
ยายเป่าพร้อมเฟิง
ย โอ้โห
โอ้ระวังลูกระวังร้อนเอาร้อนเอาค่อยๆเอาเป่าใหม่เป่าใหม่
เป่าดี
เอาไปใกล้ๆกันลูกนั่งใกล้ๆอีกอันนึงอันนึง
ๆอันนึง อันนึง
โอ้
เอาดีๆเอาดีๆเอา
เอาเร็วเร็วเร็วไหลร้อนเอาเป่าใหม่เป่าใหม่อันสุดท้ายแล้วลูกเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไปเป่าใกล้ๆก้า
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับมาอีกแนวนึง
เปิดเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เย้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ทั้งหมดยังเป็นชาวจอร์แดนที่เข้ามาในประเทศไทย
เพื่อนอยากกินเหรอลูก
ประกอบอาชีพขอทานเป็นอีกแนว
หอมมอนดีครับ กอดคอยังกอดคอยัง
โชว์แล้ว
กดอีกทีสิครับเร็วๆ
นั่นนะ
ปานนท์คิดยังไงกับสัญญา ในการที่อุตสาห์นี่นนท์จะพาเขาไปในฐานะเป็นแฟนกัน